วัดมเหยงคณ์เดิมเป็นพระอารามหลวงฝ่ายวิปัสสนาธุระที่เคยสำคัญยิ่งมาในอดีตสมัยอยุธยาโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยาทรงสร้างขึ้นและได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้งในหลายสมัย แต่ได้กลายเป็นวัดร้างเข้าใจว่านับตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2310 รวมเวลาล่วงเลยมา 200 กว่าปี ปัจจุบันเป็นวัดร้างที่สภาพโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ยังเหลืออยู่ได้ปรักหักพังไปมากแต่ก็พอมีเค้าเป็นหลักฐานบ่งบอกถึงศิลปะการก่อสร้างอันประณีตงดงามมโหฬารและระดับความสำคัญของพระอารามแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี แนวคิดทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเกี่ยวกับการสร้างวัดมเหยงคณ์ได้แตกออกเป็นสองแนวทางคือตามพงศาวดารเหนือได้บันทึกไว้ว่าพระนางกัลยาณีมเหสีของพระเจ้าธรรมราชาระหว่างพุทธศักราช 1844 ถึง 1853 กษัตริย์องค์ที่ 8 ของอโยธยาเป็นผู้สร้างวัดมเหยงคณ์ซึ่งแสดงว่าวัดมเหยงคณ์สร้างในสมัยอโยธยาก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยาอย่างน้อย 40 ปี ส่วนพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขากล่าวว่าศักราช 786 มะโรงศกพุทธศักราช 1967 สมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้า เจ้าสามพระยากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาเป็นผู้สร้างวัดมเหยงคณ์ ขณะที่พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติกล่าวว่าศักราช800มะเมียศกพุทธศักราช 1918 สมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าเจ้าสามพระยาเป็นผู้สร้างวัดมเหยง มีการวิเคราะห์กันว่าวัดมเหยงคณ์นั้นถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งอโยธยาแต่ชำรุดทรุดโทรมเมื่อเวลาผ่านไปกว่า100 ปีถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชทรงเห็นว่าเป็นวัดเก่าแก่จึงบูรณะและสร้างเพิ่มเติมให้ใหญ่โตจากโครงสร้างเดิมที่มีอยู่แล้ว วัดมเหยงคณ์ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยกษัตริย์พระนามว่าพระภูมิมหาราชพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระในปีฉลูเอกศกสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายพุทธศักราช 2252วัดมเหยงคณ์ได้เจริญรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยกรุงศรีอยุธยาและคงรุ่งเรืองตลอดมาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกในพุทธศักราช 2310 ประวัติวัดมเหยงคณ์ในปัจจุบันหลังจากสิ้นกรุงศรีอยุธยาวัดมเหยงคณ์ถูกทอดทิ้งให้รกร้างไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2527 พระครูเกษมธรรมทัตปัจจุบันเป็นพระภาวนาเขมคุณได้จัดตั้งสำนักกรรมฐานขึ้นในบริเวณวัดมเหยงคณ์ โบราณสถานได้รับการดูแลถากถางพันไม้ต่างๆที่ขึ้นปกคลุมโบราณสถานไว้ปรับบริเวณพื้นที่ในฝ่ายพุทธาวาสและสังฆาวาสให้ร่มรื่นและสงบเงียบจากสิ่งรบกวน กรมศิลปากรเองก็เข้ามาดำเนินการขุดแต่งและปฏิบัติงานตามโครงการบูรณะฟื้นฟูดินแดนกลุ่มอโยธยาทำให้สภาพของวัดมเหยงคณ์ที่เปรียบเสมือนทองคำจมดินอยู่ได้รับการขัดสีฉวีวรรณให้สุกปลั่งปรากฏแก่สายตาของผู้มาพบเห็นได้ชื่นชมและประจักษ์ในคุณค่าของสถาปัตยกรรมไทยในอารามแห่งนี้ได้เต็มที่ ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนวัดมเหยงคณ์เป็นโบราณสถานของชาติตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2484 กรมศิลปากรได้เข้าไปบูรณะและเนื้อที่นอกเขตโบราณสถานได้จัดเป็นสำนักปฏิบัติกรรมฐานโดยมีประชาชนเข้าไปรับการอบรมเป็นจำนวนมาก ทางวัดมเหยงคณ์ได้จัดให้มีกิจกรรมทางศาสนามากมายได้แก่ 1. จัดอบรมวิปัสสนากรรมฐาน 2. จัดอบรมปฏิบัติธรรมพิเศษ 3. จัดบวชเนกขัมมภาวนาประจำเดือน 4. จัดบวชถือศีล8ประจำวัน 5. จัดบวชพระสงฆ์ประจำเดือนและพระสงฆ์จำพรรษา ข้อมูล สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา